มาเลยครับ จะเป็นเจเมืองทองเจเชียงรายได้หมดนะครับ โอ้แต่เมื่อวานนี่โอ้โหเห็นแฟนเมืองทองก็โพสต์เดือดดาลเหมือนกันนะ ไปโพสต์แท็กสโมสรเชียงรายด้วยบอกว่าสโมสรเชียงรายนอนนานอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันตามแท็กติกคือเขานำนะครับเขาก็ต้องนอนนะแท็กติกหรือว่าจะถ่วงเวลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับผู้ตัดสินก็ทำได้ดีสุดคือแค่แจกเหลือง แต่ไปทำมากกว่านั้นไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถ่วงอีกก็แจกแดงผู้เล่นก็รู้แล้วว่าอ้าว มันก็ไม่ได้เหมือนกันในกรณีที่เฮ้ยจะไปโดนแดงทำไมวะในเมื่อดึงเวลาได้เต็มที่แล้ว ผู้เล่นทั้งสองทีมผ่านไปอ้าวเรื่องของเฮนรี่อานิเยพูดถึงสักหน่อยแล้วกัน เฮนรี่อานิเยเนี่ยนะครับก็เท่าที่สอบถามมาคืออันนี้ ผมก็ข้อมูลผมก็ยืนยันเหมือนเดิมนะไม่ว่าสโมสรจะมองไงก็ตามเนี่ย คือเฮนรี่เนี่ย คือไม่ได้อยู่ในแผนที่จะสร้างหนึ่งคือสัญญาจะจบหลังหมดซีซั่นนี้ แล้วก็มาริโอสร้างทีมก็ให้โอกาสปรเมศนั่นคือข้อเท็จจริงแล้วช่วงต้นเฮนรี่อานิเยเจ็บพอดีด้วยนะครับโอกาสเลยเป็นของปรเมศไปแล้วเมืองทองก็ไม่สามารถหา กองหน้าคนใหม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าเฮนรี่อานิเยเนี่ย ตอนแรกคุยกันว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหม ถ้าจะมีทีมนู้นทีมนี้อยากที่จะ ยืมคุณไป เล่นซึ่งหนึ่งนั้นที่ผมทราบมาเนี่ยเคยมีประจวบได้รับข้อเสนอนั้นแต่ประจวบก็ จบกันที่ว่าตัวของเฮนรี่อานิเยเนี่ยไม่ไป นะครับเพราะการที่จะยืมตัวกันเนี่ยคือเมืองทองยอม ประจวบจะเอาแต่ว่าถ้านักเตะไม่ไปดีลก็ไม่เกิดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่เมืองทองก็เลยเปลี่ยนโควต้าต่างชาติจากตำแหน่งกองหน้าไม่ได้เพราะตั้งใจที่จะเปลี่ยน ทับแทนตำแหน่งนี้ แต่มันก็มาชัดอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อานิเย อาจจะถูกบอกว่าเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่ทีมชาติเรียกตัวนะ เอสโตเนียก็เรียกตัว นั่นก็เป็นข้อมูลประกอบอีกทีนึงว่าโอเค แสดงว่าหลังเล่นได้แหละแล้วที่ลงมาล่าสุดเนี่ยนะครับคือเขาก็มีความกระหายเต็มที่นะจากโอกาสตรงนี้เพราะว่า ด้วยฟอร์มของปรเมศตกไปด้วยช่วงหลังและตกไปจริงๆนะเพราะลงเปลี่ยนกับอานิเยปรเมศก็ ฟอร์ม down ลงไปพอสมควรเหมือนกันครับ และอีกหนึ่งจุดที่ทำให้อานิเยได้ลงเพราะว่าลูคัสโฮชาติดโทษแบน โควต้ามันก็เลยเปิดตรงนี้ครับ ให้อานิเยได้ลงมา และที่สำคัญเนี่ยเมืองทองเหลือเกมในบ้านอีกเกมใช่ไหม
เหลือราชบุรีสุดท้าย
ราชบุรีเพราะว่าเกมหน้าเนี่ยไปเยือนแบงคอกนะครับสุดสัปดาห์นี้ เอาเป็นว่าก็แทบจะเป็นเกมท้ายๆของการสั่งลาให้กับเฮนรี่อานิเย นะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าราชบุรีจะมีโอกาสได้ลงอีกไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงอีกอย่างน้อยก็ให้เขาได้สั่งลาแฟนๆหน่อยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาก็เล่าให้ฟังเรื่องของเฮนรี่อานิเยนะครับ ไปดูของฝั่งเชียงราย ก็ ส่งหน้าคู่เลยครับแรกเลยนัดนี้ แต่ก็ยังยืนหลัง3เหมือนเดิมแหละครับแต่ก็ทำ line up เป็น4หลอกวิงแบ็กซ้ายก็ เป็นสนุกการวิงแบ็กขวาเป็นเศรษฐสิทธิ์นะ แล้วก็ดิโก้หรือแลนดิส ไม่มีชื่อเพราะว่าเอาบูนิยาใส่มาแทนแล้วสำรองทีเด็ดก็จะเป็นโควต้าเอเชียอย่างคิมจีมิน ลองนับดูนะครับเสียตัวจริงผู้เล่นของเมืองทองกี่คน 1. สนุการ 2. ชินภัทร 3. ศิวกร 4. อติคุณ 4 แล้วนะ สำรองมีไหม สำรองเท่านี้ ไม่มีโหนี่4คนนะแล้วไม่รวมตัวติดทดแบนสุริยาสิงห์มุ้ยก็อดีตเก่าเมืองทอง และไม่รวมที่ขายไปอีกนะ โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของเมืองทองที่ เอาไปแล้วคือการันตีว่าเขาใช้ได้จริงๆอ่ะ อาจจะเป็นส่วนเกินในเมืองทองแต่เชียงรายเขาสามารถทำได้นะตัวโนเนมหลายคนนี้ก็เป็นข้อดีของทางเชียงราย และก็เป็นเกมที่ผมไม่คาดคิดว่าจะสนุกขนาดนี้นะครับ ก็มันน่าจะเดือดกว่าเกมที่เชียงรายบุกชนะเมืองทอง 3-2 ด้วยซ้ำไปนะ คือครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นเมืองทองที่แพ้นะตอนที่ เล่นในบ้านนะครับเกมเยือนล่าสุดของเชียงรายในบุกชนะเหมือนกัน เกมคู่นี้มีหลายเหตุการณ์นะครับ ที่จะต้องมาคุยกัน แต่ลูกนี้ สวยสดงดงามใสสะอาดไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้นครับวิกเตอร์ การูโซหม่งเข้าไป รู้ทั้งรู้แหละครับ ว่าจะต้องเปิดเล่นทีเดียวแหละ เพราะระยะการเล่นเนี่ยไม่มีใครมาอยู่ใกล้ศิวกรแล้ว แต่เปิดบอลตกพอดีครับแล้วดูดิคู่เซนเตอร์ทั้งทรงวุฒิทั้ง เยสเปอร์นิโฮมจริงๆจับ 2-1 กับวิกเตอร์ การูโซเนี่ยมันควรจะมีคนหนึ่งชิดเลยครับอย่างน้อยให้วิกเตอร์ขึ้นยากหน่อย เพราะว่าความสูงเนี่ยก็ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะปล่อยให้ขึ้นง่ายๆบอลตกใส่หัวก็ต้องชมคนเปิดได้เปิดแม่นครับ แล้วก็ ลูกนี้ครับ เกือบจะโดนหนีเป็น 2-0 นะเพราะตอนนั้นโหม่งเข้าไปแล้ว ทำประตูทีมเก่านะครับศิวกรเปียตระกูล สุดท้ายเนี่ยมีการเช็คล้ำหน้าครับ ดูให้เคลียร์อีกทีหนึ่ง จังหวะการสกัดของทรงวุฒินะครับสกัดแล้วมันไปเข้าทางพอดี เนี่ยครับเช็คจังหวะ ล้ำหน้าจริงๆนะครับ คนก็ถามว่าเอ้ยลูกนี้ ทรงวุฒิสกัด ก็ไม่น่าจะ ล้ำหน้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะ พวกนี้เนี่ยคือเจตนาคือต้องเจตนาเล่น ไม่ใช่การสกัดหรือบล็อกนะครับ ต้องเป็นเจตนาเล่นคือทรงวุฒิเตะทิ้งแล้วเตะไปโดน ผู้เล่นของเชียงรายอย่างเงี้ยแล้วศิวกรล้ำหน้าอยู่แบบนั้นถือว่าไม่ล้ำนะครับเพราะว่าเจตนาของทรงวุฒิเนี่ยเป็นการเตะออกมาแล้วเจตนาเล่น ลูกนั้นผ่านไปนะตัดสินถูกต้องนะครับ เคสเมื่อสักครู่ก็ไม่มีอะไร อันนี้มาดูครับการสวนกลับของทางเชียงราย คือพื้นที่มันเปิด เนี่ยครับแล้วลูกนี้ต้องชมโชติพัฒน์ให้บุริยาก็ยิงดีด้วย หนี 2-0 เลย เมืองทองตัดสินใจแรกในเกมนี้ซึ่งผมมองว่ามาริโอก็เสี่ยงนะครับแต่เขาคงคิดแล้วว่า มันต้องเอาเพื่อ ไม่มีอะไรเสียแล้วครับก็ จากที่ไม่ได้มาลุ้นถึงอันดับเนี้ย ก็ทำให้เต็มที่เลยลองดูคือการขาด กองหลังอย่าง เยสเปอร์นิโฮมไหลหลุดไปเนี่ย หลังจากนี้มันเสี่ยงแน่นอน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนกองหลังลงมามีชาติชายแต่เขาไม่ใช้เขาเอาพิชาลงเล่นเซนเตอร์เลยครับ เพราะเขาเน้นอยู่แล้วว่าเขาจะได้บุกมากกว่าเนื่องจากว่าเชียงรายรับให้แน่มาริโอก็อ่านขาดนะแต่ว่าจังหวะสวนกลับมันอันตรายครับ ก็เกือบจะเสียหลายที่เหมือนกันแต่สุดท้าย เมืองทองก็มาได้ประตูจากจังหวะนี้ครับ ลูกนี้คนก็ถามมาครับบอกว่าเฮ้ยในกรอบ6หลาเนี่ย มันต้อง ปกป้องผู้รักษาประตูเป็นอันดับแรกหรือเปล่าไม่มีนะครับ กติกานี้เป็นคำพูดที่คิดกันมาเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาดูจังหวะ เจตนาการปะทะครับ ซึ่งลูกนี้ จริงๆจังหวะของสลานนท์น่ะได้เปรียบด้วยซ้ำไปเพราะอยู่ข้างหน้าบอลครับแล้วรูปร่างสูงใหญ่กว่านั่นคือประเด็นที่1 2จังหวะกระโดดขึ้นโหม่งใช้มือได้ด้วยครับ ยังไง จะต้องถึงบอลก่อน แต่จังหวะปะทะของวิลเลียมป๊อปเนี่ยถูกมองเหมือนกันนะครับว่า ลักษณะการเล่นคือ ตั้งใจจะเล่นบอลหรือตั้งใจปะทะซึ่งลูกนี้มองเหมือนเป็นการตั้งใจหม่งเพราะสุดท้ายก็มีการหันหลังชนด้วยนะครับ การปะทะก็เลยกลายเป็น fair charge ไปแล้วก็เก็บกินจังหวะ2แต่พอได้ประตูไล่มาแป๊บเดียวเชียงรายครับ ใช้บอลยาวตรงนี้ยิงเข้าเป็น 3-1 เป็น 3-1 นะครับ แต่ก็มีการเช็คล้ำหน้า ลูกนี้เนี่ย VAR มีการส่งสัญญาณมา พูดคุยกับคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับ เนี่ยตามภาพที่เห็นเลย แต่ลูกเนี้ยในถ่ายทอดสด มีภาพขึ้นป่ะ ไม่มีนะไม่มีภาพตีเส้นนะครับ คนในสนามเนี่ยแน่นอนไม่เห็นอยู่แล้ว ก็โวยไปใหญ่เลยเดี๋ยวเรากลับพูดคุยจังหวะนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับดูไฮไลท์ให้จบไปก่อน ช่วงท้ายครับ นี่ผมอยู่ใกล้เหตุการณ์เลยผมบรรยายอยู่อาจารย์เนี่ย โซนเอ็นนะครับ ถ้ามีเวลาพูดแบบนี้อธิบายได้นะครับ ผมว่าเนี้ยก็เป็นเหลี่ยมเก๋าของ สนุกการเหมือนกัน เนี่ยครับ สัมผัสหัวนิดเดียวเองแต่สนุกการเนี่ยคือแน่นอนแหละผมว่าเก๋าพอคือ หาเรื่องดึงเวลาแหละพูดตามแบบตามหลักเลยไม่ได้น่าเกลียดหรอก แต่คราวนี้มันไปแรงกว่านั้นคืออะไรไหมสนุกการดันไปผลักไง คุณสงกรานต์ก็ เลยโดนเหลือง2นั่นแหละใบแดงแล้วเบนป๊อปก็โดนเหลืองไปด้วย คือลูกนี้ถ้าเข้าไปยุ่งเฉยๆเนี่ยอาจจะดึงเวลาได้หน่อยนึงแต่ว่าก็ตามโจทย์นะถ้าพูดถึงว่าในกรณีว่าดึงเพื่อเล่นกับเวลาเพราะเนี่ยมันคือช่วงท้ายแล้วครับ เพราะตรงเนี้ย เสียเวลาไปอีกสักพักหนึ่งเลยครับ ก็เลยอาจจะเป็นที่มาว่าเฮ้ย แฟนๆเมืองทองจะบอกว่าเฮ้ยโอ้โห ทำไมเชียงรายเล่นกับเวลาเยอะจังซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของทีมที่นำนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาเล่นแบบ เคี่ยวอยู่แล้วครับสไตล์ของเชียงราย ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงในเชิงดราม่าอะไรกันเพราะว่า ไม่ได้มีคำพูดเสียดสีอะไรกันมากมายคือตามเกมเลย จบเกมแล้วก็จบนะครับ จริงๆฟิลิปเป้ยังมีปัญหากับวิลเลียมป๊อปด้วยพูดกันไปพูดกันมาแต่ว่าวิลเลียมป๊อปบอกว่าพอไปเล่นต่อเล่นต่ออะไรเงี้ยคือต่างคนต่างแบบก็โฟกัสในเกมของตัวเอง ก็เป็นว่าจบเกมครับเชียงรายชนะ 2-1 แวะดูข้อความ แฟนเมืองทอง แฟนเชียงรายก็คงจะถามไอ้จังหวะช็อตครึ่งแรกใช่ไหมแมลงปอ ช็อตจุดโทษใช่ไหม ทำไมถึงไม่ได้จุดโทษและไม่ได้จุดโทษทำไมถึงเช็ค VAR แล้วไม่มีการไปดูที่จออันนี้ มาคุยกันนะครับ ข้อความเยอะเดี๋ยวนะศิวกรเสียดายมาโน่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรียกติดทีไรโอกาสน้อยตลอดอาจจะเป็นด้วยสไตล์ฟุตบอลทีมชาติของมาโน่หรือว่าโค้ชหลายคนด้วยว่ากองกลางสไตล์ศิวกรเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ คุณอนุ้ยนุ้ยบอกว่าสวุฒิคร่ำครวญนะครับ เดี๋ยวนะเขาไปคร่ำครวญไหนเขาใคร่ครวญใช่ไหมเล่นมุกใช่ไหม
บูลลี่นะ
คร่ำครวญจากอะไรอ่ะอ๋อ
โดนไง
ฮะ
แทงเป็นหลุดไง
อ๋อจะมองประเด็นด้วย ก็โอ้โหเหลือสวุฒิคนเดียวประสบการณ์น้อยด้วยเนาะก็จริงๆก็โดนแทงตรงกลางจริงแหละครับแหมล้อมาซะผมต้องคิดมุกสองชั้นเลยคุณมินิยาลินไม่เกี่ยวเรื่องบอลนะพี่เจละครสนุกมาก ตายแล้วฉันดูละคร โอ้ยตายแล้ว ติดละคร แค่นี้ก่อนได้ไหมดูละครก่อนลืม
พี่ดูอะไรหมอเอกเหรอ
หมอเอกไปดูช่องวันรักร้าย
โอ้โห
ชอบมาก
น้ำเน่า น้ำเน่ากับหมอเอกอีก
คุณพูดเลยน้ำเน่าได้ไงละครดีเนี่ยเอาตายแล้วคนรู้เขารับโดนด่าอีก คุณพิทักษ์บอกว่าแขนป๊อปเอามือปัดแขนสลานนท์ อ๋อต้องมองละเอียดใช่ไหม ช็อตนี้ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาดูทีนะจะได้ดูพร้อมกันจะดูพร้อมกันนะครับ พิชาเล่นเซนเตอร์เนี่ยหัวเราะกันไปทำไมจังหวะนี้ไม่ตีเส้นครับโอเคเดี๋ยวไล่ฟังหมดนะครับทำไมจังหวะนี้ไม่มีภาพช้าตีเส้นครับโอเคได้เลยก็คือจังหวะนี้ใช่ไหม จังหวะ
โมลิน
ฟิลิปเป้นะโอเคได้ครับเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดเลยทั้งแฟนเชียงรายแฟนเมืองทองเลยนะครับ ใน IG ฟิลิปเป้โพสต์รูปลูก 3-1 ว่าล้ำหน้าตรงไหน ทุกคนถามหมดครับคุณพี่ธนงศักดิ์เพราะว่าอะไรป่ะ ผมนั่งบรรยายผมก็ไม่เห็นภาพตีเส้นเหมือนกันซึ่งมันไม่ได้ยากจนเกินไปที่ทีมงาน VAR จะตีเส้นแต่มีที่มาที่ไปของเรื่องครับ เนี่ยคนสงสัยหมดเลยนะครับ ทำไมนัดนี้ผู้บรรยายต้องไปที่สนามครับอ้าวเบอร์แมนนี่ดูบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยฟังนะโกรธแล้วนะ ทีสองมันเตะไง8คู่เนี่ยหน้าจริงจังแล้วเนี่ยรอยย่นใหม่ละ ทีสองมันเตะ8คู่ห้องภาคไม่พอ ผมก็ต้องเสียสละไปบางคู่ที่เดินทางได้เนี่ยเราก็ไปแค่นั้นเอง ไปสนาม อ๋อคุณอนุ้ยนุ้ยบอกเล่นมุกนะครับโทษโทษโทษไม่ได้ว่าอะไรก็เราก็เล่นมุกคืนนั่นแหละแต่เราจริงจังไปหน่อย เอาจังหวะไหนก่อนดีเอาตามเวลาแล้วกันเนาะเอาจุดโทษก่อนนะ หรือจะเอาจังหวะปัญหานี้ก่อน
จุดโทษก่อนก็ได้
จุดโทษก่อนใช่ไหม
หน้าตาพี่ <laughs> พี่อยากจุดโทษก่อนเลยเอาแล้วก่อนนะ
ไม่ผมลูกไหนผมก็โดนเพราะว่าผมโดนเป็นเจเมืองทองอะไรไปแล้ว
เป้ เหี้ยโดนอะไรเมื่อวาน
โดนมาโดนมามีเหรอโดนเหรอ
เขาหาว่าเข้าข้างเมืองทอง
อ๋อเหรอใครด่าผมอีกอ่ะ
ใครวะ
อ๋อบอกผมเข้าเมืองทองอีก
ในเพจพี่ไปดูเลยเพจคิดไซโค้งอ่ะรูป
จริงป่ะ
สรุปผล90นาทีอะพี่ไปดูเลยเต็ม
อ๋อผมไม่ค่อยดูในเพจหรอกเข้าข้างเมืองทองอีกแล้วอ้าวไปดูเดี๋ยวให้ดูทุกลูกเลยลูกฟิลิปเป้ก็มา ผมไม่ขอภาพมาให้เลย จาก VAR ไอคนที่ด่าผมเนี่ยไปบอกว่าได้ว่ามึงมาดูด้วยนะอ้าวพูดเลย นี่คือลูกแรกครับ ไม่มีภาพนี้ถ่ายทอดสด ไปขอมาครับเพื่อความเคลียร์ ลูกนี้ คุณสงกรานต์อยู่ใกล้เหตุการณ์ แล้วมองเห็นครับเลยไม่ให้เพราะอะไร บอกว่าวิกเตอร์ล้มไปก่อนอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมครับอยู่ใกล้เห็นไหม แล้ว สัมผัส ของวิกเตอร์กับเอริกโจฮาน่านี่ครับแทบไม่โดนเลยนะ แล้วเก็บแขนด้วยนะวิกเตอร์ไม่ได้กางแขนปัดไปนะ เห็นไหมครับ จังหวะของโจฮาน่าทิ้งตัว ลูกนี้จึงไม่สมควรเป็นจุดโทษนะครับแฟนเมืองทองดูแล้วเป็นยังไงเคลียร์ไหมแฟนเชียงรายดูแล้วก็น่าจะเคลียร์ ยังเจเมืองทองไหม อ่ะไหนขายชื่ออะไรแท็กไปสิ ส่งให้มันดูด้วย ไปเรียกกันมาดูด้วยนะครับ ลูกนี้น่าจะเคลียร์นะ ผมว่าอาจจะเคลียร์ง่ายกว่าจังหวะสลานนท์กับวิลเลียมป๊อปหลังจากนี้เนาะ แต่ลูกนี้ VAR เช็คแล้วนะครับและดูทุกมุมตามหลังมา ดูทุกมุมตามหลังมา แล้วเห็นด้วยกับคุณสงกรานต์ครับเลยเป็นที่มาของการที่ไม่ต้องไปดูภาพช้าเพราะจำไว้ว่าถ้าจะดูภาพช้าคือผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR เห็นต่างกับผู้ตัดสินในสนามถึงให้ผู้ตัดสินในสนามเดินไปดูเพื่อแก้ไขการตัดสินแต่ถ้าเห็นตรงกันก็เป็นการแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะ silent check silent check ก็คือเห็นตรงกันปุ๊บแล้วจบแต่คราวนี้ ปัญหาคือในการถ่ายทอดสดเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเขาดันไม่ตัดภาพนี้ภาพช้าขึ้นมาครับเขาดันไปโฟกัสภาพที่คุณสงกรานต์กำลังคุยอยู่ครับซึ่งจริงๆอ่ะมันมีภาพนี้ที่ตัดมาได้ครับ เพราะภาพนี้ ก็เอามาจากทีมงานถ่ายทอดสดนี่แหละครับผมก็ไปขอมา ก็เลยให้ดูว่าผมก็ติดใจช็อตนี้เหมือนกันเพราะพักครึ่งเนี่ยคุณสงกรานต์เนี่ยโอ้โหโดนแฟนเมืองทองสวดยับเลยนะครับตอนเดินเข้าห้องแต่งตัวห้องพัก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะผมเองก็ไม่เคลียร์แล้วแฟนเมืองทองในสนามดูหรือทางบ้านก็คงไม่เคลียร์ครับเพราะช็อตเนี้ย ในถ่ายทอดสดไม่มีภาพนี้ออกมานะ ไม่รู้แมลงปอดูที่ไหนดูที่บ้าน
ที่บ้านไม่มี
ไม่มีนะเพราะผมจำได้ว่าเนี่ยไม่มีก็เอามาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูเรียบร้อยแล้วเคลียร์นะช็อตนี้ มีอะไรอีก
เอาอโมริม
ฟิลิปเป้โมลิมก่อน ลูกนี้เนี่ย ในถ่ายทอดสดคนถามเมื่อสักครู่ทำไมภาพตีเส้น ผมก็ไปถามมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพตีเส้นมีไหม
มีครับ
เพราะผมส่งให้แล้ว สรุปภาพตีเส้นมีครับ เนี่ยครับ ล้ำหน้าส้นเท้าใช่ไหมแมลงปอ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ภาพกว่าพี่
อันนี้อ่ะ
ล้ำหน้าส้นเท้าตัวบนไม่ต้องนับเนาะเพราะตัวบนล้ำอยู่แล้วนะครับตัวบนน่าจะเป็นคิมจีมิน ล้ำหน้าส้นเท้านะครับน่าจะเลยพอสมควรอ่ะ ภาพนี้ ทีมงาน VAR ส่งไปแล้วครับ หมายถึงว่าเขาขึ้นแล้ว แต่ทีมงานถ่ายทอดสดอ่ะไม่ได้เอาขึ้น แล้วก็ไปปล่อยภาพเป็นภาพช้าปกตินะถ่ายทอดสดอ่ะ เนี่ยขยายให้ดูทีล้ำนะครับ นิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆครับ แต่ก็น้อยมากก็ถือว่าล้ำครับ ก็ชัดเจนนะ สองช็อตนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนส่วนปัญหาที่ทำไมภาพไม่ขึ้นก็ตอบได้ว่าก็ทีมงานถ่ายทอดสดอ่ะ ไม่ได้เอาภาพนี้ที่ VAR เขาส่งมาเนี่ย แล้วก็สวิตช์ขึ้นหน้าจอถ่ายทอดสด ปัญหานี้บ่อยมากซึ่งแน่นอนแหละครับพอมันขึ้นไม่ครบเนี่ยคนบรรยายก็งงเหมือนกัน บางทีเฮ้ยตัดสินเคสไหนยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ยากเหมือนกัน เคลียร์นะครับ มีอะไรอีก
มีลูก ได้ประตูของเมืองทอง
ลูกวิลเลียมป๊อปอีกอันใช่ไหมเพราะจังหวะอื่นนี่มันหาแล้วนะครับผมว่า2ช็อตนี้น่าจะครบแล้วจังหวะเมื่อกี้มีข้อความทักมาว่าวิลเลียมป๊อปเนี่ยมือไปโดนสลานนท์หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูละเอียดอีกทีนึงแต่เท่าที่สอบถามเนี่ยเป็นจังหวะ contact ธรรมดาเลย contact คือการปะทะครับ แต่มุมแคบเนี่ยต้องดูว่ามือไปเล่นป๊อปเนี่ยกลางหรือเปล่าขนาดไหน มันก็เป็นจังหวะเหมือนพยุงตัวในการที่จะโหม่งนะ แต่ถ้าเกิดดูมุมนี้เนี่ย ถ้าดูมุมนี้ต้องดูว่าจุดสัมผัสบอลของสลานนท์ถ้าไม่โดนแขนของวิลเลียมป๊อปเนี่ย เดี๋ยวสิ โอ้โห ถ้าอย่างนี้นี่ถ้าไม่โดนแขนไปเล่นป๊อปนี่น่าจะรับบอลได้เว้ย น่าจะรับบอลได้นะ โอ้ถ้าอย่างนี้ตอนบรรยายนี่ไม่ทันเนี่ยเพราะมุมนี้ต้องดูหลายรอบต้องดูแบบเนี้ย แล้วภาพช้ามันมาตอนนั้นมันไม่ทัน ลูกนี้ ไม่ contact ธรรมดาเนี่ย ลูกนี้จริงๆเช็คได้นะ เช็คได้ว่าอาจจะฟาวก่อนนะในมุมผม ลูกนี้เช็คได้ว่าอาจจะฟาวก่อน แต่คราวนี้ต้องดูว่าเขาตีเป็นเคสว่าลูกนี้คือปะทะกันด้วยการแย่งหม่งหรือเปล่าซึ่งวิลเลียมป๊อปก็ตั้งใจจะขึ้นแย่งหม่งแหละแต่ถ้าแขนเงี้ยฟาวบางสนามก็มีไม่ให้เหมือนกันนะเวลาปะทะลูกนี้ก็อาจจะมองว่า เป็นเมืองทองได้ประโยชน์ไปจากจุดนี้แล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเคลียร์ทุกอันนะครับอันนี้น่าจะเคลียร์แล้วพอมาดูภาพอีกทีนึงอันนี้เป็นไปได้ นะครับ